สวัสดีครับนี่คือรายการเกษตรไทยไอดอล ผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอเป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิตทำมาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นสวนมะนาวไร่สับปะรดปลูกว่านหางจระเข้ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่าเจ๊งแต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งของเธอครับเมื่อล้มแล้วก็ต้องลุกแล้วชีวิตเธอก็ได้เปลี่ยนไปครับเมื่อได้ชิมรสชาติของ ผักกูด
เห็นเมนูผักกูดน่าทานขนาดนี้แล้ว ผมว่าเราไปทำความรู้จักกับพี่ติ๋มเจ้าของสวนผักกูดกันหน่อยดีกว่านะครับ
ขอโทษนะครับพี่ติ๋มหรือเปล่าครับพี่บ่าวนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่นี่ผักกูดหรือเปล่าเนี่ย
จ้า จ้าจ้าจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ใช่ยำผักกูดกับผัดกะเพราผักกูด
แหม นี่ผมไม่ได้เข้ามาขัดจังหวะการกินข้าวแบบกระหนุงกระหนิงอะไรกันใช่ไหม
อ่ะกินข้าวด้วยกันนะ
โอ้อยากจะพูดคำนั้นมากเลยพี่ขอบพระคุณมากครับ
จานก็มีอ่ะ
อ๋อขอเลยนะ
ได้ได้ได้ตามสบาย
ขอบคุณมากฮะ
ไม่ต้องอายต้องเขิน
เอาอย่างนั้นเลยนะพี่นะ แล้วทำไมถึงได้มาปลูกผักกูดได้ครับ
ชอบกินไม่ได้ปลูกเมื่อก่อนนะซื้อเขากิน
ซื้อไปเรื่อย
ซื้อเรื่อยๆไปซื้อเขากินบ่อยๆก็ชักอายเขาไง
ก็เลยเอามาปลูกเลย
ใช่เอามาปลูกตอนนั้นตัก500-600 กอได้มั้ง
ก็ปลูกไว้กิน
ปลูกไปกินไงก็จากที่ว่ากินแล้วเหลือค่ายอะ
แล้วจนตอนนี้มันเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็7 ไร่
7 ไร่
ไอ้นี่ผัดกะเพรา อร่อยไหม
ร้อย
อันนี้ยำผักกูดใส่วุ้นเส้นหน่อยนึง
อร่อย ยำ ใส่พึ่งเส้นหน่อยนึง
รสชาติทั้งผัดและยำผักกูดของพี่ติ๋มบอกได้เลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
ลองกินดูก่อน ว่าอร่อยไหม ก็ทำกับข้าวทั่วไปแหละมันก็อร่อยแต่
อ๋อมันอยู่ที่ฝีมือว่ากับข้าวอร่อยอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวถามพ่อบ้านก่อนอร่อยไหมครับ
อร่อยจ้ะ
แหมพี่พูดแล้วไม่ต้องเหยียบเท้าผมก็ได้พี่แหม พูดแค่นี้ก็ต้องเหยียบเท้ากันด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวกินกันเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปดูสวนผักกูดกันดีกว่านะ
ได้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 
งั้นตอนนี้เอาเลยนะพี่นะ
กินก่อนกินก่อนแม่กินก่อนเลย
โอเคครับ จัดเลย
ได้เลยกิน
ตอนนี้ก็ขอกินเพิ่มพลังก่อนไปลงลุยสวนผักกูดกันหน่อยนะครับ เอาลุย
พี่ติ๋ม พี่ติ๋มครับรอผมด้วยพี่ติ๋ม แม่ที่พี่ติ๋มบอกว่าสวนผักกูดตอนแรกนะครับผมก็นึกว่าเป็นแปลงเป็นร่องสวยงามพอมาเจอจริงๆครับมันยังกระดงนี่มันป่าผักกูดชัดๆว่าแต่พี่ติ๋มเนี่ยแกอยู่ที่ไหนครับ พี่ติ๋มพี่ติ๋มครับพี่ติ๋มอยู่ไหน
ติ๋มอยู่ไหนพี่
อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้
เอาไปทำอะไรตรงนู้นแล้วพี่เดี๋ยวไปหาพี่ติ๋มกันก่อนครับผมไปเลยเร็วโอ้โหเข้าก็ยากเป็นดงอย่างงี้ มันจะโดนงูกัดไหมเนี่ย พี่ติ๋มครับใส่ปุ๋ยอะไรอยู่อะพี่
ใส่ปุ๋ยผักกูดอยู่ปุ๋ยมากอะปุ๋ยมากเอาปุ๋ยมากมาใส่ผักกูด
โอ้โห เหรอ ผมช่วยดีกว่าไหมผมช่วยดีกว่า
ได้
แล้วเขาลดกันยังไงอะ
อ่ะลดซาซาไป
ใส่ไปเลยนะ
ค่อยๆกระเดาะใส่ไป
นี่มันคือปุ๋ยอะไรครับพี่
ปุ๋ยมักไอ้ปุ๋ยมักขี้ไก่แกบ
ทำไมต้องเป็นปุ๋ยขี้ไก่แก่อะครับพี่
มันเป็นปุ๋ยธรรมชาติเพราะว่าผักกูดเขาก็ไม่ได้ชอบเคมีอะไรมากมายไง
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นพวกขี้ไก่ขี้วัวอะไรพวกนี้มันจะดี
ขี้คนนะพี่
ได้งั้นแหละ ใส่ได้
ถามจริงเอาจริงอะ
เอาก็จริงๆ
เหรอ
แล้วคนมาใส่ได้ปะล่ะ ใส่ที่นี้อ่ะ
ก็อย่างที่พี่ติ๋มบอกแหละครับว่าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวอะไรก็ใส่ได้ทั้งนั้นแต่ที่สำคัญต้องหมักทิ้งไว้ให้ความร้อนระเหยออกให้หมดก่อนนำมาใช้นะครับ
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เวลาใส่ก็ให้กระจายทั้งพื้นที่อย่างนี้ล่ะครับ
ใส่อย่าไปโดนหัวสปริงเกอร์พี่หักกันแล้วกัน
ได้ครับพี่
ปุ๋ยมากเลยมันน้อยไปมันน่าจะมีกองใหญ่อีกนิดหน่อยนึง
อ๋อ ได้ทีละเอาเลยนะ
ผักกูดนั้นเป็นพืชที่ชอบดินร่วนปนทรายครับชอบความชื้นที่สวนแห่งนี้ให้น้ำวันละ1 ชั่วโมงให้วันเว้นวันนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือผักกูดเป็นพืชที่ชอบแดดรำไรครับพี่ติ๋มก็เลยปลูกใต้ต้นปาล์มอย่างนี้ ใต้ต้นกล้วยอย่างนี้ และถ้าเป็นพื้นที่โล่งก็ขึงสแลนอย่างนี้ครับ ผักกูดของพี่ติ๋มมีจุดเด่นมากๆเลยก็คือ ยอดอวบใหญ่น่ารับประทาน <laughs> จริงๆครับ
ที่สำคัญผักกูดเนี่ยมันจะต้องแบบ อวบ
อ่า
ใหญ่
อ่า
ต้องกินแล้วกรอบ
ใช่
มีเคล็ดลับอะไรครับพี่
ของพี่ใช้ไอเนี่ยน้ำหมักยูเรียมะพร้าว
อ่ะแป๊บหนึ่งครับพี่ติ๋มครับอย่าเพิ่งบอกอะไรครับเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่ายูเรียมะพร้าวที่บอกว่าเป็นสูตรเด็ดทำให้ผักกูดเนี่ยอวบใหญ่แล้วกรอบใช่ไหมครับพี่
ใช่
ทำยังไงเดี๋ยวตามไปเลยดีกว่าเนาะไปทางไหนพี่ทางนี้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 
เอาไปทางนี้ก็ได้
ไปทางเดียวกันนำเลยครับพี่พี่เคยโดนงูกัดบ้างไหมเนี่ย
ไม่เคย
เหรอแล้วถ้าผมโดนนะ
ตัวแหละ
พี่ติ๋มครับเนี่ยก็มาถึงจุดที่เรียกว่ายูเรียมะพร้าว
ใช่
นะครับทำยังไงสอนกันเลยดีกว่า
ยูเรีย เอา
มา
มะพร้าวเนี่ยมะพร้าวขูดอ่ะ3 กิโลเท
3 กิโลเทแล้วนะหมดนี่เลยเอาเท
ส่วนประกอบสำคัญของยูเรียมะพร้าวก็คือมะพร้าวขูด 3 กิโลกรัม ที่มีน้ำกะทิเข้มข้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เราไม่ต้องคั้นเอาน้ำมันเราเทมะพร้าวใส่แล้วเสร็จแล้วเราก็ห่อผ้า
เอาห่อผ้า
เชือกผูก
ผูกนี้เอาเงื่อนอะไรครับ
เงื่อนตายก็ได้
เงื่อนตาย เงื่อนพี่รอดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวมันลอดออกมายุ่งอีก
อ๋อ ครับ
เมื่อผูกผ้าเสร็จแล้วต่อไปก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวบริสุทธิ์อีก
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปแช่ในถังน้ำมะพร้าว
5 กิโลกรัมครับ
น้ำมะพร้าวใช้เท่าไหร่ครับน้ำมะพร้าว
ใช้5 กิโล
5 กิโล ป๊าดกระจุย
มื
มือใคร
อพี่
อ๋อมือพี่นั้นมันเลือดครับพี่ ซึ่งมันจะดีกว่าน้ำเปล่ายังไงครับ
ไอเนี่ยน้ำมะพร้าวอ่ะมันจะมีไนโตรเจนสูงเหมือนยังไงเราใช้ปุ๋ยยูเรีย
ที่แท้ชื่อน้ำหมักยูเรียมะพร้าวก็เพราะว่าในน้ำมะพร้าวนั้นมีไนโตรเจนซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนกับปุ๋ยยูเรียนั่นเองครับ
แล้วเสร็จแล้วอะไรครับอะไรต่อ
ไอ้น้ำตาลสายเนี่ยน้ำตาลสายแดง
น้ำตาลทราย ใช้เท่าไหร่ครับ
ถ้าน้ำ5 ลิตรแต่เราก็ใช้ น้ำตาลสายแดง2 กิโล
2 กิโล
ใช่
จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายไป 2 กิโลคนส่วนประกอบทั้งหมดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันครับ
นานไหมกว่ามันจะละลาย
ก็ขนไปให้มันจนฟ้าละลายแล้วบอกไม่ถูกแหละ
อ๋อเหรอ
พอดอสอง ไปเอามาจากเกษตร
การหมักที่เร็ว
เติมสารเร่งพอด2เพื่อเร่งให้กระบวนการหมักเกิดได้เร็วขึ้น
คนให้น้ำตาลละลายก่อน
แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ
นำไปเลยพี่
อ่ะ อ้าวเอาน้ำใส่
มะพร้าวใส่ แฟบ โอเค
ลงแล้ว
สุดท้ายก็ใส่ถังหมักปิดฝาให้มิดชิดทิ้งไว้ประมาณ 15 วันก็จะได้น้ำหมักยูเรียมะพร้าวหน้าตาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอเค เรียบร้อย ทิ้งไว้ 15 วัน
เวลาใช้ก็นำไปผสมในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นบนใบผักกูดสัปดาห์ละ 1 ครั้งพี่ติ๋มกระซิบบอกนะครับว่าควรเป็นเวลาเช้าเพราะว่าปากใบจะเปิดทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดยังไงล่ะครับ ถึงในช่วงนี้เรามาคุยกับพี่ติ๋มกันหน่อยดีกว่าครับ ว่ากลุ่มลูกค้าผักกูดของพี่ติ๋มเป็นใครกันบ้าง และรายได้เป็นยังไง
ตลาดดีสำหรับของพี่นะแต่ที่นี่มันก็ดีตลาดที่นี่เพราะว่ารีสอร์ทมันเยอะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างน้อยๆก็วันละ30
ครับ
โล
กิโลละเท่าไหร่ครับ
ถ้าส่งแม่ค้าก็โลละ40ถ้าขายส่งรีสอร์ทโดยตรงอ่ะก็โลละ50ถ้าขั้นมากสุดก็160 โลถึง180 โล
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยเศรษฐีนะเนี่ย มีฤดูกาลของมันไหมครับ
ไม่มีเก็บได้ทุกวันทุกฤดูแต่จะมีฤดูหนาวอะคือฤดูช่วงเนี้ยมันจะออกยอดน้อยถ้าหนาวมากอะสมมุติว่าเคยเก็บอยู่เอาขั้นต่ำๆสมมติว่าเก็บ100 โหล
อ๋อ
มันก็จะลดไปประมาณสัก เหลือสัก 70
ก็ลดไม่เยอะ
ของเรามันมากตั้ง7 ไร่อะนะ
โอ้โห
ก็เนี่ยก็เลยไม่ ทิ้งไม่ได้อะเลิกไม่ได้ทุกวันนี้ไม่อยากไปไหนเลยอะ
ตื่นเช้ามาเก็บผักกูดเลย
ใช่ตื่นเช้าขึ้นมาเก็บผักกูดเลย
คือก็จะมีออเดอร์มาทุกวันทุกวัน
ใช่ใช่เรามีออเดอร์ของเราอยู่ไง
เก็บได้ทุกวัน
เก็บได้ทุกวัน
อย่าขี้เกียจเป็นพอ
ใช่
<laughs> ลูกค้าติดซะขนาดนี้ก็มีกำลังใจเก็บทุกวันละครับพี่
8 ปีละผักกูดตอนนี้เข้าปีที่8ของพี่แล้วคลองใจ
อ่า อ่า
ผู้บริโภคมานานแล้ว
อ่า
คิดว่ามันจะคลองใจได้อีกนานไหมผักกูดเนี่ย
ผักกูดของพี่พี่มีตลาดส่งมีอยู่5 รายที่พี่ส่งอยู่อะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นแม่ค้า จะเข้ากรุงเทพ ก็คงจะอยู่ได้อีกนานเพราะว่าผักกูดมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกพื้นที่ ปัจจัยสำคัญคือเรื่องน้ำผักกูดอะ
ครับ
น้ำแล้วดินก็มีส่วนสำคัญนะถ้าเป็นดินร่วนสายเนี่ยมันจะไปได้ไหวพี่ไม่ได้ฉีดเคมี มาตอนนี้เขาก็กำลังที่ว่าผักปลอดสารเคมีนะแล้วของเราก็เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้ไก่อะไรพันเนี้ย
ครับ ในส่วนตัวของพี่ติ๋มเองเนี่ยคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนและอยู่ได้ไหมครับ
ก็อยู่ได้นะแต่ทำเกษตรเดี๋ยวนี้มันต้องศึกษา ไม่ใช่ทำเหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่ว่าสักแต่ทำ ตะบี้ตะบันทำอย่างเดียวอะไรใครว่าดีก็ทำ
ก็อย่างที่พี่ติ๋มว่าล่ะครับการเกษตรจะอยู่ได้ต้องหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาและไม่ยึดติดตามกระแสจนมากเกินไป
พี่อะทำมาตั้งหลายอย่างคือที่เขาบอกว่า เห็นเขาทำ เห็นเขาทำเห็นเขาปลูกสับปะรดเห็นเขาปลูกว่าน
ซึ่งถือเป็นข้อคิดที่น่าสนใจทีเดียวครับ จากปากของเกษตรกรหญิง ผู้แข็งแกร่งแห่งท้องทุ่งผักกูดแก่งกระจานคนนี้ล่ะครับ
แม้จะผ่านความผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วนครับแต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆจนในวันนี้ทำให้เธอได้เป็นเจ้าของสวนผักกูดแสนอร่อยเรามีความเต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่ติ๋มธนพรเอี่ยมสมัยคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ครับโอ้โหสุดยอด